โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะนะครับ ไม่มี รีวิวรถเนาะ มาให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆหน่อยเนาะ วันนี้วันที่เราเจอกันก็ตรงกับวันที่เก้า นะครับ เดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้ว นะครับ วันนี้พี่โนบิตะนะครับ จะพามาทำความรู้จักกับตัวนี้เลยนะครับ อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญในการตรวจซ่อมโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเบื้องต้น นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ เจ้าอุปกรณ์ที่พี่จะเอามาให้ดูกันวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลย มิลลิแอมมิเตอร์นะครับ มิลลิแอมมิเตอร์ นะครับ ภายในของตัวเขาตรงนี้นะครับ จะมีแบตเตอรี่อยู่หนึ่งก้อนนะครับ อ่า แล้วก็จะมีมิเตอร์นะครับ ถ้า อ่ะ โฟกัสหน่อยนิดนึง อ่ะ ดูกัน ถ้า ศูนย์นะครับ ถ้าศูนย์นะ ถ้าศูนย์ คือ โทรศัพท์เราเนี่ยนะครับ บอร์ดเสียแน่นอนนะครับ ถ้าขยับมาที่ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย นะครับ ก็คือ อ่า มีลุ้นนะ มีลุ้นที่จะติดนะครับ เนี่ย ถึง ห้าร้อย เลยก็ได้นะครับ หน่วยของ กระแสไฟที่เลี้ยงโทรศัพท์นะครับ ก็อยู่ที่มิลลิแอมอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หน่วยการกินกระแสเป็นมิลลิแอมหมดแล้ว บางอันก็เป็นแอมก็มีนะครับ อย่างที่ชาร์จซัมซุงนะครับ กินไฟเท่าไหร่ สองแอมป์ นะครับ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นี่ก็คือมีลุ้นโทรศัพท์ที่เราจะใช้ได้อยู่แล้วนะครับ วิธีการชาร์จก็ พี่โนบิตะก็ใช้วงจร power bank นะครับ ต่อเข้าไปเลย B ลบนะครับ ก็คือ ไฟลบนะครับ B บวก ไฟบวกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอามาดูกัน อันนี้จะเป็นโทรศัพท์งานช่างนะครับ พวกรถโทรศัพท์แลกคุถังกะละมังตามหมู่บ้านนะครับ เขาก็จะใช้เครื่องตัวนี้แหละนะครับ มาตรวจเช็คอาการดีเสียของโทรศัพท์ของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อเราจะขายเขาก็จะเช็คด้วยเครื่องนี้ตลอดอยู่แล้ว เดี๋ยวทำให้ดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ที่พี่โนบิตะจะเอามาฝากกันนะครับ ก็ สำหรับมือใหม่ที่หัดซ่อมโทรศัพท์นะครับ ก็ควรจะซื้อติดตัวเอาไว้นะ พูดง่ายๆนะครับ เป็นตัวคีบแบตนะครับ โทรศัพท์มันมีแบตใช่ไหม ทีนี้ เราจะคีบให้ตรงขั้วนะครับ บวกกับลบต้องถูกขั้วนะครับ ถ้าผิดขั้วนะครับ ก็จะ ใช้การไม่ได้นะครับ จับอย่างนี้ครับ คีบอย่างนี้ สายสีแดงคีบบวก ดำคีบลบ ระวังอย่าให้ช็อตกันนะครับ แบบนี้เลย แล้วเราก็ลองเปิดดูนะครับ คือว่าพี่โนบิตะยังไม่ได้ชาร์จแบตให้ตัว supply เลย ก็ชาร์จไฟเข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ย จนกว่ามันจะเต็มนะครับ ตอนนี้เข็มตีมาสุดเลยก็คือมันกำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ พวกรถเล่รับซื้อโทรศัพท์เก่าเขาก็คงจะมีเครื่องมืออย่างนี้เยอะแยะนะครับ พี่โนบิตะก็เลยลองซื้อมาดูดูใช้ ดูนะครับ ลองมาซื้อมาใช้ดูซิว่ามันใช้งานยังไง เผื่อมี คนเอาโทรศัพท์มาให้ซ่อมอย่างเงี้ย มันจะเช็คได้เบื้องต้นนะครับ ต้องรอแบตเตอรี่ของมันเนี่ยเต็มนะครับ ถึงจะใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ เดี๋ยวเราลองจับไฟดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ลองทำให้ดูแล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนคีบโทรศัพท์เนาะ นะครับ อย่างที่แจ้งไป นะครับ ถ้ากระแส พุ่งมาที่ ตัวนี้เลย ห้าร้อย มิลลิแอมป์นี่มีลุ้นนะครับ ว่าเครื่องจะติดไหมด้วย นะครับ คิดว่าติดแน่ๆนะครับ เนี่ย ถ้าเราจะ modify ก็ต้อง แกะนะครับ เพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้มัน พอดีกันนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น ทริปเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ สำหรับคนที่ซ่อมมือถือที่บ้านด้วยตนเอง โอเค นะครับ พี่โนบิตะก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ